ที่
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งไหน ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล
ง่ายง่าย ใครใครก็ประมูลได้
รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่อำเภอหล่มสักค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จะบอกว่าอำเภอหล่มสักเนี่ยมีของกินน่ากินเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีของกินอยู่หนึ่งอย่างที่เขาโด่งดังมากๆเลยนะทุกคน นำโจ๊กกับก๋วยจั๊บมารวมกันค่ะทุกคน ซึ่งกลายเป็นเมนูโด่งดังเลยค่ะ แล้วขอบอกนะคะ เมนูเนี้ยลูกค้าเป็นคนคิดให้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือโจ๊กจั๊บเจ๊กบค่ะ ไปเลยค่ะ มีทั้งฟู้ดแพนด้าก็มีนะคะ
หมูใส่ถ้วย
นี่เราก็เจอแม่ค้าแล้วนะคะ สวัสดีเจ๊กบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ นี่ <laughs> ลูกค้ารุมล้อมเลยตอนนี้นะคะ เยอะมากๆ มีขายทั้งก๋วยจั๊บ โจ๊ก แล้วก็โจ๊กจั๊บนะคะ ที่เป็นเมนูเด็ดนะคะ
ใช่โจ๊กจั๊บ
อืม ค่ะ
hot hot โจ๊กจั๊บ hot hot
โจ๊กจั๊บฮอตฮอต
hot เลย hot เลย
ฮอตฮิตเลยนะคะแม่
ฮอตฮิตเลย
อ่า ทุกคนแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆหม้อก๋วยจั๊บคือหอมมากๆเลยนะคะ นี่ มีทั้งหมูมีไส้มีเต้าหู้นะคะ จัดได้สวยงามมากๆ หมูกรอบ โอ้โห น่ากินมาก อืม อืม
เหลาหนึ่งฟุต
อ่า
เป็ด เขารู้ไหมเขา อ่า มีก๋วยจั๊บสองถุงแล้วมีอะไรอีก
มีไข่ต้มก็มีค่ะ ไข่ลวกนะ โจ๊กนะคะ อืม อืม โจ๊กจั๊บโดยเจ๊กบนะคะ อืม
สักครู่นะไรเดอร์สักครู่กำลังทำแป๊บ
อืม เห็นก็มีตับ มีหมูกรอบ มีปอดนะคะ อา นี่ หมูเด้ง อืม
หมูเด้งละเกงนะ
อ๋อ หมูเด้งทำเองเหรอคะ
ใช
อ่ืม นี่น้ำก๋วยจั๊บหอมมาก ๆ ทุกคนค่ะ อืม นี่แล้วก็ใส่โจ๊กเข้าไปค่ะ นี่ เออ
นี่คือไข่ลวกนะคะ
ไข่ลวกค่ะ อย่างนั้นถุงเท่าไรคะ?
ใส่ไข่ด้วยห้าห้าจ้ะ
ใส่ไข่ ห้าห้า
ค่ะห้าห้าธรรมดาสี่ห้าจ้ะ
อืม ธรรมดา สี่ห้า นะคะ
ค่ะ
อืม ไข่ลวกค่ะทุกคน อืม อืม อา
อ้าวไข่
ใส่ขิงชามหนึ่ง ไม่ใส่ขิงชามหนึ่งค่ะ สอง ชามค่ะ อืม ค่ะ อืม อา
ใส่ทุกอย่างเปล่า
ได้ค่ะแม่ อืม อือฮึ กระเทียมเจียวค่ะ อืม อืม ชามของโมนี่ชามเท่าไรคะแม่
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้า นะคะ หมูเด้งค่ะทุกคน
ยังไม่ครบนะคะ
ค่ะ เต็มสตรีม ค่ะ ไข่ค่ะ อืม
ขอช้อนเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ชึบ อื้อฮือ น่าทานมาก
น่าทานไหมอ่ะ
น่าทานมากค่ะแม่ ขอบคุณมากค่ะ นี่ แม่น่ารักมากเลย โชว์กล้องด้วย นี่ค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ อืม
ไอ้ไข่ลวกไข่ลวกอย่างนี้ไข่ลวกออกฟองเดียว เขาไม่เอาเครื่องในใช่ไหม
อ๋อ
แป๊บนึงนะลูกค้าแป๊บนึง วันนี้น้ำท่วมแม่ค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยจะยุ่งยุ่งหน่อย
อ๋อค่ะ นะคะจะยุ่งๆหน่อยนะคะ อ๋อ อืม อืม
นี่ใช่ไหม
ทุกคนคะมาถึงเราก็ต้องจดก่อนนะคะว่าทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ทำตามคิวนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวโมสั่งมั่งนะ
โตโตนั่นเลยค่ะ
ต่อได้เลยเหรอคะ
ค่ะต่อ
โจ๊กจั๊บหนึ่งถุงไม่ปอดโจ๊กจั๊บหนึ่งถุงไม่ปอดลูกค้าอยู่ไหม
อ๋อ โจ๊กจั๊บ
อยู่
โจ๊ก
ไม่ได้ยินไม่
จ้า
จั๊บ
ได้ยินเสียง
จ้าจ้า
หนึ่งชาม
คู่โจ๊กหมูแยกผักเนาะ
ป้า
เอาสองชามดีกว่า โม นี่ค่ะจดเสร็จเรียบร้อยนะคะก๋วยจั๊บนี่มีเส้นอะไรบ้างคะ
ก๋วยจั๊บมีเส้นที่ร้านจะมีแค่เส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บอะค่ะ
อ๋อมีสองเส้นนะคะ
ค่ะมีแค่สองสองเส้นแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ไม่เอามาเยอะเพราะว่าจะทำไม่ทัน
อืม ขายมากี่ปีแล้วอะคะเจ๊โก้
ขายมายี่สิบหกปีแล้วค่ะยี่สิบหกปีแล้วค่ะ
ยี่สิบหกปีแล้วนะคะ
ค่ะยี่สิบหกปีโจ๊กหมูหกถุงจั๊บพิเศษหนึ่งถุงเนาะ
อืม โจ๊กหมูหกถุงค่ะทุกคนออเดอร์รัวๆนะคะ
สี่สิบห้ารับตังค์หน่อยไอ้แต่อยู่ไหนแล้วรับตังค์หน่อย
อืม อ่า
โจ๊กหมูหกถุงแล้วก็ก๋วยจั๊บพิเศษถุงเดียว
อืม นี่
พี่เขาให้ตังค์ทอนตังค์พี่เขายัง
เข้มข้นมาก
ขอบคุณนะคะ บินระวังหายนะหายแล้วเสร็จเลย
อืม อันนี้หมูบด หมูเด้ง
ขอหมูเด้งกล่องใหม่ขึ้นมาหน่อย
อืม ว้าว รวดเร็วมากค่ะ นี่ อืม
บิลออเดอร์นี้
บิน
ของโค้ดเยอะมากดูหน่อยเนอะ
รัวๆ อืม จะมี Delivery Food Panda อย่างเดียวเหรอคะ
มีของอิ่มด้วยค่ะ
อ๋อมีของอิ่มด้วย
ของอิ่มด้วยค่ะ
อืมถ้าใครมาไม่สะดวกนะคะสั่งที่ไรเดอร์ได้นะคะทุกคนอืม
ค่ะ
นี่ อืม ขายดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก เป็นก๋วยจั๊บ หรือเป็นโจ๊กจั๊บนะคะ อืม น้ำเขาหอมจริง ๆ ค่ะ
บาทคูณหกสามสิบบาทคูณหกบวกด้วยห้าสิบห้าจัดการเลย
ขิงจ้ะ
ชุดเดียวกันนี้เจ๊บอกให้เราคูณอะไรทำหรือยังทำหรือยังสามสิบบาทคูณคูณด้วยหกถุงแล้วก็บวกเข้าไปอีกห้าสิบห้าบาทเขียนไว้ข้างถุงเลยเสร็จแล้วจะได้จ่ายตังค์ไม่ต้องมานั่งคิดตังค์อีกเป็นเท่าไหร่รวมแล้วโอเค
หมูเด้งค่ะทุกคน อื้อฮือ เด้งยั่ว ๆ อืม อืม
หนูยังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวจะรอสักแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดินเดี๋ยวพออ่านแล้วจะได้
อา ทำง่าย ทำ เขาเรียกว่าไง ทำเร็วนะคะ ทำรวดเร็ว อืม เขาก็มีที่นั่งให้ทานด้วยนะคะ
พี่อ๋อยเรียบร้อยแล้วเป็นราคาเท่าไหร่หนูสองร้อยสามสิบห้าของพี่อ๋อยเรียบร้อยด้านหน้าเลยค่ะน้องรับตังเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ หมูเด้งกันต่อ อืม ใช้หมูเด้งวันละกี่โลคะแม่?
ใช้หมูเด้งเหรอ
อืม
ประมาณเจ็ดโลค่ะ
เจ็ดโลนะคะ
เจ็ดถึงแปดโลค่ะ
เจ็ดถึงแปด โลเลยนะคะ อื้อฮือ
วันนี้ไม่ค่อยมีใส่ถ้วยเลยอ่ะ
อ๋อ
จะใส่ถุง
หนูนี่แหละค่ะแม่ใส่ถ้วย
<laughs>
เอาโจ๊กกับจั๊บมารวมกันได้ไงอะคะแม่
อ๋อเอามารวมกันได้ยังไง
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้ขายนะอย่างนั้นนะแต่ว่าลูกค้าสั่งมาให้ทำแบบนี้
อืม
อ่าฝาหม้อฝาหม้อฝาหม้อ ลูกค้าบอกว่าเอาข้าวโจ๊กนะใส่เข้าไปนิดนึง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเครื่องก๋วยจั๊บใส่
อ้อ
ก็เป็นโจ๊กจั๊บ
โจ๊กจั๊บ อ๋อ เมนูนี้ลูกค้าเป็นคนสั่งใช่ไหมคะ?
ใช่ ลูกค้าแบบเมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> อยากกินแบบว่าแปลกๆ
สายตี้เออ แล้วชื่อก็คล้องด้วยนะ โจ๊กจั๊บอะทุกคน
โจ๊กจั๊บเจ๊กบโจ๊กจั๊บเจ๊กบ
เออ เจ๊กบ โจ๊กจั๊บ เจ๊กบนะคะ เออ
ใช่บอกป้าเขาไปแล้วป้าเขารับรู้หมดแล้วไง
กลายเป็นเมนูแนะนำเลยนะคะ
อ๋อจั๊บไม่ปอด
อืม
ก๋วยจั๊บหนึ่งถุงแล้วก็ต่อมาจั๊บไม่ปอดเดี๋ยวนะไรเดอร์แป๊บนึงนะหมดบิลนี่ทำให้เลยฟูด
อา จั๊บไม่ปอดนะคะทุกคน อืม โอ้โฮ ก๋วยจั๊บเขาอยู่ตรงนู้น เส้นก๋วยจั๊บอะ
เส้นก๋วยจั๊บอยู่ตรงนี้ค่ะหม้อใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ในหม้อ อ๋อ หม้อใหญ่ ๆ ตรงนู้นเลยนะคะอา
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้คือใส่เพิ่มความร้อนเข้ามานิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ นี่
ก๋วยจั๊บไม่ปอดก๋วยจั๊บไม่ปอด
อ๋อ ไม่ปอด
ไม่ปอด
หมูเด้ง อืม อ๋อ
นั่นแหละค่ะเส้นก๋วยจั๊บ
โอ้โฮ ทุกคน หม้อใหญ่มากนะคะ คะ
ขายใกล้จะรวยแล้วลูกค้า
นี่ <chuckles>
<laughs>
รวยไปเลยแม่ อืม อืม อันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะคะ
คุณไข่ลวกก็เป็นไข่ลวก
คุณใส่ไข่คุณไข่
ธรรมดาเหรอ
ใช่ธรรมดา
เส้นหมี่ธรรมดานะ
คุณไข่พะโล้
อ่ะคุณไข่พะโล้เป็นไข่ลูกครึ่งอ่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วฟูดกี่ถุง
สี่ถุง
สี่ถุง
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ไข่ลวกห้าไข่ลวกหนึ่ง
อันนี้ไข่พะโล้นะ
อืม
คุณไข่ลวกนะ ใช่หรือไม่ อืม แน่นๆจุกๆเลยอ่ะดูดิ
เออ แน่นมากค่ะแม่
แน่นๆจุกๆเลยอ่ะ
ว้าว เต็มสตรีมเลย
ไข่ไข่พะโล้คุณ
กินหรือเปล่า อะไรเอ่ย
กระเทียมเจียวนะคะ หมูเด้ง
อันนี้ไข่ลวกสองนะ
ว้าว
ไข่ลวกสองนะ
อืม
ตอบชัดเจนหน่อยเร็ว
จ้า แล้วก็เจ้าหมู คุณไข่พะโล้
อืม
ไข่ไข่คุณไข่หมูไข่ลวก
อืม
ใส่ไข่คุณไข่ลวก
อืม
รู้แล้วไข่กี่ฟอง
ไข่สองฟอง
เออ
อืม โจ๊กจั๊บค่ะ
อันนี้ถุงเดียวใช่ไหม
ใช่คุณเดียว
นี่ค่ะพี่ไรทางร้านเขาก็มีที่นั่งให้ด้วยนะคะทุกคน สามารถนั่งทานได้นะคะ
สั่งจานสั่ง
ออเดอร์เพียบนะคะทุกคน <laughs>
ขอน้ำซุป มาให้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่โมสั่งเป็นโจ๊กจั๊บนะคะ
กำลังอ่านเลย
ทั้งหมดนี้ ห้าสิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีหมูค่ะทุกคน แล้วก็มีเลือดนะคะ ไข่ลวก
อ่าจับเส้นรวมหนึ่ง
นี่ แล้วก็มีพวกเครื่องในอะค่ะ ปอดตับ แล้วก็หมูกรอบ เต้าหู้นะคะ นี่ อันนี้หมูกรอบค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จะไม่ใช่เส้นนะคะ ก็จะเป็นโจ๊กค่ะทุกคน มีหมูเด้ง เดี๋ยวเราขอชิมน้ำก่อนนะคะ โมขอชิมน้ำก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ใส่ไข่ไหม
อ่า นี่ค่ะ หอม อืม น้ำซุปของเขานะคะ มีความเค็มๆหวานๆ หอมๆ ค่ะทุกคน อืม โอ้หอมอร่อย
น้ำอยู่ในถุงไอ้น้ำอยู่กระบอก
อืม เดี๋ยวเราลองกินกับโจ๊กดูเนาะ ยังไม่ต้องผสมอย่างอื่น อืม คือน้ำของเขามีความเข้มๆใช่ไหมคะ พอมาโดนกับตัวโจ๊กเนี่ยที่ว่ามีความจืดๆ แล้วมีความละเอียดละเอียดเหมือนได้เราเคี้ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน มันทำให้น้ำโจ๊กอะจางลงนะคะ นี่เดี๋ยวขอชิมกับหมูเด้งนะคะ
ก๋วยจั๊บรวมพิเศษของปื้มหรือเปล่าโอเคครับ
อืม
รอนานหน่อยนะครับ
อืม อื้อหือ โมใส่พริกอย่างเดียวอร่อยเลยค่ะ ขอใส่พริกหน่อย อืม
ปื้ม
อืม ขอบคุณค่ะ
ต่อมาก๋วยจั๊บหนึ่งถุง
อืม เพราะว่ามีความเค็มหวานอยู่แล้วนะคะ
จดไว้รับรองไม่ลืมและ
เนี่ยโมก็ชอบแบบรสชาตินัวๆที่แบบว่าไม่ไม่ต้องเข้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเปรี้ยวไม่ต้องอะไรเนี่ย กินแค่นี้ก็อร่อยแต่เวลาบางเวลาก็ปรุงแบบ
ก๋วยจั๊บ
เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดเค็มก็มีนะ อืม หมูกรอบค่ะ อืม อร่อย ขอบคุณค่ะ อืม หมูกรอบอร่อย เลือดค่ะทุกคน โมก็ชอบกินเลือดนะ เลือดหมูกรอบอะ ผสมกันไป
ก๋วยจั๊บพิเศษไส้กรอก
อืม สมเป็นเมนูแนะนำมากๆค่ะ
ออเดอร์เนี่ย
โมไม่กล้าคนนะ กลัวมันเละ
เจ๊ถามหมดออเดอร์
ชอบตักเป็นคำๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เทข้าวจ้า
เออ อร่อย
ได้เลยเปิดทูได้เลย
อืม เปลี่ยนประสบการณ์การกินโจ๊กกับกินก๋วยจั๊บได้เลยนะคะ เปลี่ยนประสบการณ์ที่แบบใหม่ๆ ถ้าใครเบื่อๆนะ กินสองอย่างนี้ผสมกันอร่อยเลย
ขอเครื่องขอเครื่องในลัง
เครื่องในอะไรเขาก็เยอะค่ะ
ขอเครื่องในลัง
อ้าว
เอาวางไว้ตรงนู้นเอาวางไว้ตรงนี้ ขึ้นมาทีละถุงยาวขึ้นมาทีเดียว
อืม พวกหมูหมูเด้งก็อร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมากินข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ อืม
หิ้วรวมน้ำแยกคนละชุดหิ้วรวมน้ำแยกคนละชุด
กระเพาะกับตับ อืม ขอน้ำหน่อย นุ่มไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อย
ถั่วงอกเอาบ่จ้าพี่
อืม
ถั่วงอกไม่เอา
ปอดปอด อืม
กลับบ้านด้วยมานี่ครับเปิดชื่อมานี่
อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย